สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเดชน์อีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับนักเรียนครับวันนี้ก็ยังเป็นคณิตศาสตร์ป .2 เหมือนเดิมซึ่งครั้งนี้นะครับครูณเดชน์จะมาสอนต่อจากครั้งที่แล้วนี่ไหนใครจำได้ว่าครั้งที่แล้วครูณเดชน์สอนเรื่องอะไรไปนะสอนเรื่องโอ้โหนี่มีคนจำได้ด้วยว่าครูณเดชน์ยกตัวอย่างไปกี่ข้อครับ2ข้อใช่ไหมเอ่ยโอเคนะก็คือเรื่องโจทย์ปัญหานั่นเองของการหาปริมาตรและก็ความจุนั่นเองครับโอเคนะวันนี้ครูณเด่นก็จะมาสอนในเรื่องเดิมนะแต่เพิ่มเติมคือมีตัวอย่างมาฝากเพิ่มให้โอเคนะเชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยเรียนไปแล้วครั้งก่อนเนี่ยเข้าใจแล้วแหละแต่อาจจะยังไม่ได้เยอะเพราะครั้งก่อนตัวอย่างมันยังง่ายยังหน่อมแนมอยู่โอเคไหมเดี๋ยววันนี้มันจะมาเรียนเนื้อหาที่มันยากขึ้นแล้วกันโอเคนะฮะพร้อมไหมเอ่ย ไหนใครพร้อมยกมือครับโอ้โหนี่พร้อมแล้วเนาะถ้าพร้อมแล้วเปิดหนังสือดูไปตามกับครูณเด่นเลยนะครับโอเคนะมาดูกันเลยครับกับตัวอย่างที่16นะฮะมาดูครับข้อนี้โจทย์บอกว่านิดเนี่ยมีถังอยู่4ใบ ถังแต่ละใบมีความจุ5ลิตรครับถ้าตักน้ำเต็มทุกถังเลยนะ โอเคนะ นิดจะตักน้ำได้กี่ลิตรครับ โอเคนะดังนั้นข้อนี้โจทย์สั้นๆครับนักเรียน ดังนั้นเหมือนเดิมครับวิธีการแก้ปัญหาของนักเรียนเนี่ยจะมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันก็คือ1เลยวิเคราะห์โจทย์ปัญหา2วางแผนครับ3ก็คือแก้ปัญหาและสุดท้ายอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนั่นเองโอเคนะดังนั้นถ้าเรียนพร้อมแล้วมาเริ่มกันกับขั้นตอนที่1ย้ำอันนี้นักเรียนก็ต้องใส่สิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามเหมือนเดิมนะครับ ย้ำนะว่านักเรียนห้ามลืมใส่ตรงนี้เด็ดขาดนะ ฝึกไปก่อนครับนักเรียนดังนั้นตอบครูเด่นหน่อยว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับโจทย์กำหนดว่านิดมีถังอยู่4ใบถังแต่ละใบมีความจุ5ลิตรโอเคไหม ดังนั้นครูเด่นขอไฮไลท์เป็นสีแดงนะครับตรงที่ นี่โจทย์เขากำหนดมาให้ โอเคนะและสิ่งที่โจทย์เขาถามครับนักเรียนเขาถามว่ายังไงนะ ถ้าตักน้ำเต็มถังทุกใบเลยนะนิดจะตักน้ำได้กี่ลิตร ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาถามครูเรียนให้เป็นสีฟ้านะนักเรียนก็เอาสีแดงมาใส่ตรงสิ่งที่โจทย์กำหนดครับ แล้วก็สีฟ้ามาใส่ตรงสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองโอเคนะได้เนาะไม่ยากใช่ไหมครับดังนั้นถ้านักเรียนได้แล้วตรงนี้นะไปเข้าขั้นตอนที่2ก็คือการวางแผนนั่นเองซึ่งบอกไปแล้วครับว่าใช้แผนภาพจะดูง่ายที่สุดเลยดังนั้นมาดูครับ นิดมีถังอยู่กี่ใบฮะ4ใบเอาแล้วครับนักเรียน4ใบดังนั้นนักเรียนต้องมีแท่งอยู่ทั้งหมด4แท่งใช่ไหมเอ่ยมาดู 1 2 3 แล้วก็ 4 ครับ ซึ่งนักเรียนอ่านโจทย์แล้วเรียนต้องทราบนะเขาบอกว่าถัง 4 ใบนั้นแต่ละใบมีความจุ 5 ลิตร หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าทุกใบมีความจุเท่ากันหมดไหมหมดเลยโอเคนะดังนั้นทุกใบมีความจุ 5 ลิตรหมดเลย แสดงว่าถ้าครูเรียนเขียนให้ดูนะ ตรงนี้ก็เป็น 5 ลิตรครับ ตรงนี้ก็ 5 ลิตร 5 ลิตร 5 ลิตรครับ เอาละนักเรียนจะเห็นว่า แต่ละกลุ่มเนี่ยมันเป็นไงกันมันเท่ากันหมดเลย ดังนั้นครูเรียนขอถามนักเรียนนิดนึง คนไหนจำได้ครับ นักเรียนมีจำนวนกลุ่มแบบนี้แล้วแต่ละกลุ่มเท่ากันหมด มันอยู่ในเรื่องของอะไรนะอะไรนะโอ้โหมีคนตอบมาแล้วเก่งมากครับ อยู่เรื่องของการคูณนั่นเองโอเคนะ นี่ ถ้าเผื่อใครลืมเดี๋ยวครูนักเรียนขอทบทวนให้นิดนึงก่อน ว่าการคูณเนี่ยมันคือยังไงโอเคนะมาดูหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว หลายคนยังไม่ได้ลืมนะมาดู เช่นครูบอกว่า ครูจับ2บวกกัน3ตัวครับนักเรียน โอเคนะจับ2บวกกัน3ตัวนักเรียนบวกให้ครูได้หน่อยได้เท่าไหร่ได้6นั่นเอง ซึ่งนักเรียนสังเกตนะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมันเป็นอะไรหมดเลยครับเป็น2หมดเลย ซึ่งมันมีอยู่กี่กลุ่มครับนักเรียนมีอยู่3กลุ่ม แต่ละกลุ่มเท่ากันหมด ดังนั้นมันคือการคูณนั่นเองและนักเรียนก็เขียนได้ว่าจำนวนกลุ่มของมันคือ3กลุ่มครับคูณกับแต่ละกลุ่มคือ2นั่นเองแต่นักเรียนก็จะทราบแล้วว่า2บวกกัน3ตัวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ3คูณกับ2โอเคนะแล้วจะได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ6ครับโอเคนะซึ่งข้อนี้นักเรียนก็อ่านโจทย์แล้วนักเรียนคิดในใจไว้ก่อนเลยข้อนี้ว่าควรจะใช้เรื่องการคูณนั่นเองครับโอเคนะ มาดูครับ ดังนั้นก้อนนี้นักเรียนก็รู้แล้วว่าเราเดาไว้ในใจแล้วมันควรจะใช้เรื่องการคูณนะดังนั้นนักเรียนก็ลองไปดูขั้นตอนที่3ก็คือการแก้ปัญหานั่นเองครับโอเคนะมาดูตรงนี้นิดนึงครับ นักเรียนก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามมาเขียนเลยครับโจทย์บอกอะไรบ้างนิดมีถัง4ใบ แล้วก็ถังแต่ละใบมีความจุ5ลิตรนักเรียนก็ใส่เลยครับ นิดมีถัง4ใบนะจ๊ะแล้วก็ถังแต่ละใบมีความจุ5ลิตรครับเอาละ นักเรียนเขียนไปหมดแล้วถูกไหมเอ่ยอย่าลืมใส่สิ่งที่โจทย์เขาถามครับโจทย์เขาถามว่ายังไงนะ ถ้าตักน้ำเต็มถังทุกใบนิดจะตักน้ำได้กี่ลิตรดังนั้นนักเรียนก็ยกมาเขียนครับว่านิดจะตักน้ำได้ก็คือตรงนี้นั่นเองโอเคไหม แล้วเมื่อกี้เราอ่านแล้วเราวิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมกับครูนักเรียนแล้วบอกว่าต้องเป็นการคูณนักเรียนก็จับ4คูณกับ5ได้เลยครับโอเคนะซึ่งตรงนี้นักเรียนไม่ต้องตกใจครับใช้เรื่อง สูตรคูณนั่นเองครูเรียนสอนไปยังสอนไปหมดแล้วไหนคนไหนท่องสูตรคูณได้ครบ โอ้โห นี่มีคนเก่งนะฮะท่องสูตรคูณได้ครบแล้ว ดังนั้นคนไหนที่ยังท่องสูตรคูณไม่ได้ กลับไปท่องสูตรคูณให้แม่นยำครูเด่นย้ำเลยนะว่าสูตรคูณเนี่ยสำคัญมากๆในวิชาคณิตศาสตร์นะครับดังนั้นตอนนี้ไหนใครท่องได้แล้วคูณให้ครูเด่นหน่อย4คูณกับ5เท่ากับโอ้โหไม่ต้องคิดเลยเพราะบนนี้ก็มีอยู่นั่นเองไม่ได้นะนักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้ได้ครับดังนั้น4คูณกับ5ได้20นั่นเองครับ อย่าลืมตอบให้เรียบร้อยนะดังนั้นตอบว่าถ้าตักน้ำเต็มถังทุกใบนิดจะตักน้ำได้20ลิตรนั่นเองครับเป็นไงผ่านไป3ขั้นตอนแล้วโอ้โห ไม่ยากเลยถูกไหมฮะ ทำได้ใช่ไหมเอ่ย ถ้าทำได้อย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายครับนักเรียนขั้นตอนที่4ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเอง มาดูครับดังนั้นทีนี้เป็นเรื่องการคูณนะนักเรียนก็เอาผลลัพธ์ที่นักเรียนคูณได้นั้นน่ะไปตรวจสอบคำตอบครับจะได้ว่ายังไงนะ ตรงนี้นะนักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะนิดตักน้ำได้ก็คือที่เราหามาเมื่อกี้ตักน้ำได้ทั้งหมดเลย20ลิตรนักเรียนก็เขียนไปครับว่านิดจะตักน้ำได้20ลิตรโอเคนะซึ่งก่อนหน้านี้นะ โจทย์บอกว่าถังแต่ละใบเนี่ยมันมีความจุเท่าไหร่ครับนักเรียนถังแต่ละใบมีความจุ5ลิตร ดังนั้นนักเรียนก็เขียนต่อเลยครับว่านิดตักน้ำได้20ลิตรถ้าถังแต่ละใบมีความจุเท่าไหร่เอ่ย5ลิตรเอาละครับเอาละ ดังนั้นนิดจะต้องมีถังอยู่กี่ใบนักเรียนก็ต้องไปตรวจสอบคำตอบถูกไม่ถูก ดังนั้นทั้งหมดนะถ้าฟังครูนักเรียนดีๆนะครับ ตักน้ำได้ทั้งหมดเลย20ลิตรครับนักเรียนแล้วถังแต่ละใบเนี่ยมีความจุ5ลิตรหมายความว่าอะไรหมายความว่านักเรียนต้องเอา20ลิตรตรงนี้ไปแบ่ง ไปแบ่งโอเคไหมไปแบ่งใส่ถังครับนักเรียนนี่ แบ่งใส่ถังถังละ เท่าเท่ากันเอาแล้วครับ เอาแล้วนะดังนั้นนักเรียนมีอยู่20นะครับ20ลิตรนะไปแบ่งใส่ถังไม่รู้ว่ามีกี่ถังนะครับนักเรียนโอเคนะแต่รู้ว่าถังละเท่าเท่ากันก็คือถังละกี่ลิตรครับ5ลิตรดังนั้นครูนักเรียนก็เขียนสมมติตรงนี้เป็นถังตรงนี้กี่ลิตรครับ5ลิตรตรงนี้กี่ลิตรครับ5ลิตรเฮ้ยรวมกันเป็น10แล้วอะยังไม่ครบ20เลยอีก5ลิตรอีก5ลิตรเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนเป็น20ลิตรพอดีแสดงว่านักเรียนจะมีถังอยู่ทั้งหมดกี่ใบครับนับ1 2 3แล้วก็4ใบนั่นเองโอเคไหมซึ่งนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูครับว่า นิดมีถังอยู่4ใบจริงไม่จริง จริงนั่นเองแสดงว่านักเรียนก็สบายใจได้แล้วครับว่าคำตอบที่นักเรียนได้มานั้นคือ20ลิตรเนี่ยมันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้วนั่นเองโอเคนะแต่ครูนักเรียนจะทวนตรงนี้ให้นิดนึงครับถ้านักเรียนยังจำได้เรามีน้ำอยู่20ลิตรนะ ถังแต่ละใบมีความจุ5ลิตรดังนั้น อันนี้5ลิตร5ลิตร5ลิตรหมดเลยนักเรียนจำได้ไหมครับว่า แบ่งอะไรก็ได้นะครับนักเรียนแล้วเท่าเท่ากันนี่เท่าเท่ากันหมายความว่ามันคือเรื่องการหารนั่นเองเก่งมากครับโอเคนะหรือนักเรียนจะเขียนง่ายๆเลยก็ได้ว่านี่นักเรียนมีน้ำอยู่20 ลิตร ถังแต่ละใบมีความจุ5 ลิตรก็คือไปแบ่งใส่ถังละ5 ลิตรถูกไม่ถูกดังนั้นก็คือจะได้ว่า20หารด้วยกับ20หารด้วย5นั่นเองเราจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ4นั่นเองครับโอเคนะถ้าใครจำได้ตรงนี้นะครูเรียนขอทวนให้นิดนึงว่า20หารด้วย5เนี่ยนักเรียนก็จะดูว่าอะไรนะ อะไรนะคูณกับ5แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ20ใช่ไหมเอ่ยจำได้ไหมดังนั้นก็คือเลข4นั่นเองครับดังนั้นข้อนี้นักเรียนก็ได้แล้วว่าคำตอบที่เรียนได้มาเนี่ยมันสมเหตุสมผลนั่นเองเป็นไง ดูยากขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับเป็นการคูณนะดังนั้นข้อนี้ใครทันบ้างไหนยกมือให้ครูได้ดูหน่อยโอ้โหสุดยอดมากนักเรียนทันเนาะโอเคนะครับถ้าคนไหนยังไม่ทันอย่าลืมฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมนะ ถ้าข้อนี้ทันแล้วงั้นครูเรียนขออีกสักหนึ่งข้อได้ไหม ได้นะฮะโอเคนะใครไม่ได้นอนก่อนเลยโอเคนะใครได้เรียนกับครูเรียนต่อนะครับขออีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันครับไปดูเป็นตัวอย่างที่17นะครับนักเรียนมาดูตัวอย่างข้อนี้ครับ เขาบอกว่า แม่นะครับคั้นน้ำส้มได้18ลิตรนะ แบ่งใส่ขวดขวดละ2ลิตรเอาเลยครับนี่มีอะไรอยู่ไม่รู้แหละแต่ไปแบ่ง แบ่งครับนักเรียนคำว่าแบ่ง นี่ คำว่าแบ่งคือ มีน้ำใจอ๋อขอบคุณสำหรับคำตอบแล้วนักเรียน <laughs> โอเค ไม่ใช่แบ่งขนมให้เพื่อนนะนักเรียนแบ่งของ เป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันมันคือการอะไรนะครับการหารนั่นเองเก่งมากบางคนบอกแบ่งคือมีน้ำใจค่ะไม่ใช่นะลูกนะ โอเคนะนี่ในคณิตศาสตร์นะครับโอเคนะ ดังนั้นมาดูครับแม่คั้นน้ำส้มได้18ลิตรแบ่งใส่ขวดขวดละ2ลิตรครับ ขวดละ2ลิตรเนี่ยหมายความว่าแต่ละขวดเท่ากันหมดไหมหมดเลยก็คือขวดหนึ่งเนี่ยมี2ลิตรขวดหนึ่ง2ลิตร2ลิตร2ลิตรโอเคนะครูเรียนยังไม่รู้เลยนะว่ามีกี่ขวด ดูสิ่งที่โจทย์เขาถามครับเขาถามว่าแม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมดกี่ขวดเอาละครับโจทย์ถามว่าแม่เนี่ยจะคั้นได้ทั้งหมดกี่ขวดนะ ดังนั้นเหมือนเดิมโจทย์ปัญหาของนักเรียนมีอยู่4ขั้นตอนเริ่มขั้นตอนที่1ครับใส่ครับสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้ ก็คือโจทย์บอกว่าแม่คั้นน้ำส้มได้18ลิตรแล้วก็แบ่งใส่ขวดขวดละ2ลิตรจบครับโอเคนะนี่นักเรียนใส่ไปเลยนะ ต่อมาครับสิ่งที่โจทย์เขาถามว่ายังไงแม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมดกี่ขวดนักเรียนก็ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยยกจากโจทย์มันมาเลยครับเนี่ยตรงเนี้ยยกมาใส่โอเคนะ ได้ไปแล้วนะ ไปขั้นตอนที่2ครับนักเรียนอย่าลืมวางแผนนะครับเอาละทีนี้มาดูนะ ข้อที่เขาบอกว่าแม่เนี่ยมีน้ำส้มอยู่แม่คั้นน้ำส้มอยู่ทั้งหมด18ลิตรนะแล้วก็แบ่งใส่ขวดขวดละ2ลิตรเดี๋ยวนักเรียนมาดู ตรงนี้คือ1ขวดโอเคนะครูณเด่นให้1กลุ่มตรงนี้คือ1ขวดโอเคนะดังนั้นตรงนี้ก็อีก1ขวดครับแล้วก็ไปเรื่อยๆเพราะครูณเด่นยังไม่รู้เลยว่ามันมีกี่ขวดใช่ไหมเอ่ยใช่ไหม เพราะโจทย์ไม่ได้บอกนะว่ามีกี่ขวดดังนั้นนักเรียนยังไม่ทราบนักเรียนก็จุดๆไว้ก่อนก็ได้โอเคนะว่ามันมีกี่ขวดไม่รู้แต่นักเรียนรู้ว่า1ขวดตรงนี้คือกี่ลิตรครับ2ลิตรตรงนี้ก็2ลิตรตรงนี้ก็2ลิตรซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า2ลิตรมันเท่ากันหมดเลยใช่ไหมเอ่ยโอเคนะเรามีกี่ขวดไม่ทราบครับแต่เรารู้ว่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วต้องได้กี่ลิตรนะ18ลิตรก็คือน้ำส้มที่คุณแม่ขันได้นั่นเองโอเคนะอ่ะขั้นตอนที่2ทันไหมทันนะโอเคฮะถ้าขั้นตอนที่2ทันแล้วไปเข้าขั้นตอนที่3ตรงนี้สำคัญมากๆครับนักเรียนไหนช่วยครูณเด่นหาคำตอบตรงนี้หน่อยโอเคนะขั้นตอนที่3อย่าลืมแสดงวิธีทำนะครับมาดู ดังนั้นนักเรียนก็ยกสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้ก่อนเลย นี่เขาบอกอะไรบ้างแม่คั้นน้ำส้มได้18ลิตรแบ่งใส่ขวดขวดละ2ลิตรนักเรียนยกมาครับ อันแรกก็เขียนเลยว่าแม่คั้นน้ำส้มได้18ลิตร ต่อมา แบ่งใส่ขวดขวดละ2ลิตร ได้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาแล้วอย่าลืมอะไรนะครับสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองดังนั้นก็ไปดูครับโจทย์เขาถามว่า แม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมดกี่ขวดนักเรียนก็เขียนครับแม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมดเอาละครับมา ทีนี้นักเรียนลองดูสิครับครูณเด่นเคยพูดให้ฟังแล้วในตัวอย่างก่อนหน้านี้นี่เองโอเคไหม มีของอยู่แล้วก็ไปแบ่ง ไปแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่ากันเหมือนกันครับ แม่มีน้ำส้มหรือว่าคั้นน้ำส้มได้มาทั้งหมด18ลิตรแล้วก็ไปแบ่งใส่ขวดนี้2ลิตรขวดนี้ก็2ลิตรขวดนี้ก็2ลิตรเท่ากันหมดเลยมันคือการอะไรนะครับนักเรียนการหารนั่นเองเก่งมากแต่นักเรียนก็ต้องได้ว่าแม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมดก็คือ18หารด้วย2นั่นเองครับเอาละทีเนี้ยตรงเนี้ยนักเรียนยังไม่ทราบครับว่ามันได้เท่าไหร่โอเคไหมครูเล่นจะพานักเรียนไปหาวิธีหาคำตอบตรงนี้นะเดินถ้านักเรียนจำได้ นี่18หารด้วย2เท่ากับเท่าไหร่ครูณเด่นไม่ทราบเผื่อนักเรียนบางคนลืมไปแล้วครูณเด่นขอทบทวนให้โอเคนะ ตรงนี้นะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องได้ว่ายังไงครับตรงนี้นะเอาไปเขียนเป็นการคูณครับนี่เพราะนักเรียนมีสูตรคูณอยู่ใช่ไหมเอ่ยแล้วนักเรียนก็ต้องเขียนว่าอะไรนะ2คูณกับอะไรนะได้ผลลัพธ์เท่ากับ18ครับเก่งมากจำได้ใช่ไหมครับไหนใครจำตรงนี้ได้ยกมือหน่อยโอ้โหชื่นใจมากนักเรียนหลายคนยังจำได้นะ การคูณกับการหารมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะซึ่งครูณเด่นคนนี้แหละสอนไปแล้วนั่นเองแต่นักเรียนหาให้ครูณเด่นหน่อยครับว่า2คูณกับอะไรนะได้ผลลัพธ์เท่ากับ18 2คูณกับโอ้โหเก่งมาก2คูณกับ9นั่นเองสูตรคูณต้องมานะครับ ดังตรงนี้เป็น9แต่นักเรียนก็จะได้แล้วครับว่าคำตอบของ 18 หารด้วย 2 จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 9 นั่นเองโอเคนะ อย่าลืมไปตอบคำถามให้เรียบร้อยครับดังนั้นโจทย์เขาถามว่า แม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมดกี่ขวดนะตอบไปแล้วว่า9ขวดนั่นเองครับสุดยอดมาก อย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายครับนักเรียนก็คือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองโอเคนะอ่ะทีมาดู นักเรียนยังไม่เคยหารแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยครูนักเรียนยังไม่เคยสอนหารถูกไหมแต่นักเรียนใช้ความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารก็ได้โอเคนะแบบนี้นักเรียนอาจจะไปเรียนในตัวที่มันสูงขึ้นก็ได้โอเคไหม ครูเรียนขอไม่สอนตรงนี้นะครับของป.2 เนาะจ้าอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายครับตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูนักเรียนได้ผลลัพธ์หรือว่าคำตอบออกมากี่ขวดนะเมื่อกี้9ขวดนักเรียนก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันครับ แม่คั้นน้ำส้มได้9ขวด ซึ่ง1ขวดเนี่ยเราทราบอยู่แล้วครับว่าขวดละกี่ลิตรครับนักเรียนขวดละ2ลิตรนักเรียนก็เขียนเลยครับ แม่คั้นน้ำส้มได้9ขวดขวดละ2ลิตรดังนั้นแม่คั้นน้ำแม่นะไม่ใช่แม่ <laughs> โอเคนะแม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมดนี่นักเรียนก็เขียนเลยอ่ะตรงนี้ครูได้ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ขวดละ2ลิตรดังนั้นหมายความว่านี่ถ้าครูเรียนวัดขวดนะวัดขวดชึบ ขวดนี้กี่ลิตรครับนักเรียน2ลิตร ชึบ แล้วอีกขวดหนึ่งนะครับนักเรียน อีกขวดหนึ่งก็กี่ลิตรครับ2ลิตรเหมือนกัน แล้วก็อีกขวดหนึ่งก็2ลิตรเหมือนกันครับนักเรียนไปเรื่อยๆจนครบกี่ขวดครับนักเรียนจนครบ9ขวดนั่นเอง โอเคไหมแล้วหมายความว่านักเรียนสังเกตนะแต่ละกลุ่มครับ เป็น2ลิตรหมดเลยซึ่งมีอยู่กี่กลุ่ม9ขวดหรือว่า9กลุ่มนั่นเองแล้วนักเรียนก็รู้แล้วมันคือการคูณนั่นเองนักเรียนก็จับ9คูณกับ2จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ18ซึ่งนักเรียนไปดูครับว่า แม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมด18ลิตรจริงหรือเปล่าย้อนกลับไปดูครับ แม่คั้นน้ำส้มได้ทั้งหมด18ลิตรถูกต้องไหมเอ่ยถูกต้องนั่นเองแสดงว่าสิ่งที่นักเรียนคำนวณมาเมื่อกี้นั้นนะมันสมเหตุสมผลแล้วนั่นเองครับนี่ ไหนครูเอขอถามหน่อยเป็นไงครับวันนี้ยกตัวอย่างไปให้ดู2ตัวอย่างได้ไหมเริ่มยากขึ้นนะมีทั้งการคูณและมีทั้งการหารคนไหนได้บ้างยกมือครับโอ้โห ได้เนาะโอเคนะผมยังมีบางคนยังไม่ยกมือนะฮะตรงไหนที่ยังไม่ได้อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมโดยใช้ควบคู่ไปกับหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่มที่2นั่นเองครับผมโอเคนะวันนี้คนไหนที่ยังไม่ได้อย่าลืมกลับไปทำเพิ่มเติมหรือว่าทำข้อที่ครูณเด่นสอนไปแล้วนี่แหละไปทำเองก็ได้แล้วก็มาตรวจสอบคำตอบจากของครูณเด่นนะครับว่าตรงกันหรือเปล่าโอเคเนาะวันนี้ถ้าไม่มีคำถามแล้วเดี๋ยวครูเด่นขอตัวไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนละกันแน่นอนว่าคาบหน้าจะมีโจทย์มาให้นักเรียนฝึกทำกันอย่างต่อเนื่องเลยไว้เจอกันคาบหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education